วันนี้นะคะ เชอรี่ก็ได้ถือศีลแปดถือศีลที่บ้านแหละ เพราะว่าเนื่องจากว่าโควิดมันก็ยังไม่หมด แต่เราก็อยากถือศีลแล้วก็ได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้เรื่องใดเรื่องหนึ่งแหละ ก็เราก็เลยถือศีลแปดที่บ้าน โอเค แต่ว่าเราจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ไปนั่นแหละ ในเรื่องของสวดมนต์ไหว้พระเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็ทำวัดเช้าทำวัดเช้าแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ทำบุญทำบุญอาจจะทำด้วยวิธีเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวของเชอรี่เนี่ยคือทำเป็นอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง มีลำดับขั้นตอนอะไรบ้างตรงไหนบ้างอาราธนาครูบาอาจารย์ยังไงสวดมนต์ไหว้พระยังไงให้ถูกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็เคยไปถือศีลนะบ่อยละ ทีนี้ก็เลยมาทำที่บ้าน แล้วก็ช่วงเช้าก็ถวายน้ำพระอะไรเงี้ยเป็นพิธีอ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันเจอเนี่ยคือขออนุญาตครูบาอาจารย์เลยว่าส่วนตัวของเชอรี่เนี่ยก็รู้จักหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่ว่าไม่ได้แบบลงลึกว่า เอ้ยไปเป็นลูกศิษย์ท่านหรือไปคลุกคลีหรือว่าใกล้ชิด หรือว่าเป็นลูกศิษย์ทางไหนสายไหนอะไรของท่านเนี่ยคือเปล่า ก็เลยไม่ได้ลงลึกไปทางนั้น เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเชอรี่ก็แต่ว่าส่วนตัวของเชอรี่อ่ะบ่อยๆ ครั้งที่เราอ่ะจะรู้สึกแล้วก็สัมผัสกับพระเกจิอาจารย์ได้หลาย ๆ องค์แต่ว่านั้นก็ในลักษณะเหมือนกับเราอาราธนาตัวเองปวารณาตัวเองเป็นลูกศิษย์อย่างของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อสด หลวงพ่อหลวงปู่มั่นสมเด็จโตหลวงปู่ดู อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะ แต่จริงๆ อาจจะมีมากกว่านี้อีก แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้จำไม่ได้ว่ามีองค์ใดบ้าง ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยของเชอรี่เนี่ย ก็จะมีวนเวียนอยู่กับพระเกจิ ตามนี้ตามนี้ที่อยู่ในมโนจิตเท่านั้นใช่ไหมเราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเราก็รู้จักธาตุสี่ก็ตอนเช้าของวันที่สองในการถือศีลเนี่ยเราก็จิตมันก็เริ่มนิ่งกว่าวันแรก วันแรกก็อาจจะมีการปรับตัวปรับใจปรับอะไรอย่างนี้อยู่ แต่ก็ยังอยู่ในศีลแปดพอมาวันที่สองพอมันก็เริ่มที่จะนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นเรื่อยๆนะลำดับมันก็ดีขึ้น เสร็จแล้วเราก็ เราก็รู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมันก็คือธาตุสี่เนาะมีดินน้ำลมไฟมันก็มาจากนะโมพุทธายะนี่แหละเสร็จแล้วเราก็บริกรรมไปประมาณสักชั่วโมงตั้งแต่ช่วงเช้าอ่ะหลังจากที่ ทำวัดเช้าเสร็จแล้วเราก็บริกรรม ไปเรื่อยๆประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ก็ในขณะที่ทำอย่างอื่นด้วยนะเพราะว่าเราอยู่บ้านใช่ไหม แต่ว่าเรารักษาศีลแต่เวลาที่เราทำกิจกรรมอื่นๆไปอ่ะเราก็จะบริกรรมนะมะพะทะในใจ เข้านะมะออกพะทะเข้านะมะออกพะทะและเสร็จปุ๊บก็จะเป็นลักษณะไขว้ลักษณะจะเป็นไขว้ก็นะมะพะทะใช่ไหมสี่ตัวและทีนี้พอลำดับที่สองก็จะมะพะทะนะ ลำดับที่สามก็เป็นพะทะนะมะ นึกออกมาแล้วก็คำสุดท้ายก็จะเป็นทะนะมะพะ โอเค ตรงเนี้ยเราก็บริกรรมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็บริกรรมแบบ สี่ด้านข้างหน้า นะมะพะทะ มะพะทะนะ พะทะนะมะทะนะมะพะสี่ด้านแล้วอีกด้านด้านด้านหน้าด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังด้านบนด้านล่างเราก็บริกรรมอย่างเงี้ย แล้วเราก็พอตอนที่เรา เหมือนกับถ้าสงบอ่ะมันก็จะบริกรรมได้สี่ด้านแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยสงบอาจจะมีถูกผิดถูกผิดเราก็จะบริกรรมนะมะพะทะนะมะพะทะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจิตเริ่มสงบเราก็จะมะพะทะนะ พะทะนะมะทะนะมะพะอย่างเงี้ยก็จะสี่ด้านรวมไปรวมมาอย่างเงี้ยประมาณชั่วโมงหนึ่ง สิ่งที่เราเห็นในมโนจิต เราไม่ได้มโนไปเอง แต่คือว่าเราคิดว่าเราสงบมากพอที่เราบริกรรมได้อย่างนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่ในขณะที่เราทำอย่างอื่นไปด้วยนะ เราเห็น องค์หลวงพ่อองค์หนึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้ คือ พระอะจะรู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้เป็นลูกศิษย์โดยตรงเนี่ยก็คือแบบ รูปร่างหน้าตาท่านก็เหมือนกัน คล้ายๆกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะแบบไม่ได้มีอะไรคือถ้าเกิดว่าสมมุติเราเป็นลูกศิษย์ท่านอ่ะเราจะคุ้นเคยกับใบหน้าท่านกับลักษณะของท่านใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยพอเราบริกรรมอันนี้ไป ก็มีพระเกจิ รู้ว่าต้องเป็นเกจิองค์หนึ่งนั่นแหละมาใน เวลาที่เราหลับตาเราเห็นมาในมโน มาจากเห็นจากกายทิพย์ไม่ใช่กายเนี่ย พอเราเห็นปุ๊บ เราก็ พระ อย่างนี้นะ พระ ลักษณะคล้าย หลวงพ่อโอภาสีคือท่านจะ ลักษณะท่านจะผอมๆ ขอโทษนะคะ หูตรงเนี้ยค่ะคือ จุดสังเกตเนี่ยท่านจะผอมๆหน่อย ผอมๆเหมือนจะสูงๆก็คือเห็นลักษณะมันผอมแล้วก็ หูของท่านน่ะ คือหน้าท่านก็ไม่ได้อ้วนหน้าท่านก็ออกผอมๆหน่อยแล้วก็หูท่านเนี่ยคือท่านก็จะหูกลางนิดนึงขอโทษนะคะ คืออาจขออธิบายลักษณะ คือไม่ได้เรียบแบบนี้ไม่ได้เรียบไปอย่างนี้แต่ว่าจะกลางนิดนึงกลางแบบนี้ค่ะ กลางออกมานิดนึง อย่างเงี้ย เราก็ ท่านก็ไม่ได้ ดูดำท่านก็สีผิวแบบปกติไม่ดำไม่ขาวอ่ะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้เราก็คิดว่า อันนี้เราคิดเองนะ เหมือนหลวงพ่อโอภาสีเอ๊ะหลวงพ่อโอภาสีหรือเปล่าแล้วเราก็จะ เอ๊ะเพราะว่าเราแค่เรารู้จักหลวงพ่อโอภาสีแต่ว่าเราก็แค่ไม่แน่ใจ เสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ ทีนี้เนี่ยพอเรามาเปิดใน YouTube เราก็มาหาคำว่านามพัทธะเพราะว่าเราบริกรรมนามพัทธะใช่ไหมเราก็ อยากจะแบบลงแบบให้ลึกกว่าที่เรารู้ เราก็เลยเริ่มค้นข้อมูลลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปเสร็จปุ๊บก็มาเจอ ว่า หลวงปู่สุขเนี่ยคือเห็นรูปท่านเลย เห็นรูปท่านเลยแล้วก็เห็นนามพัทธะขึ้นมาคือเหมือนกับท่านเป็น ใช้พระคาถาเนี้ย ประจำตัวท่านในการปลุกเสกในการบริกรรมสิ่งต่างๆเนี่ย เราก็เลย เห็นรูปท่านเลยแล้วเราก็ดูรูปใช่เลยเนี่ยองค์นี้แหละที่เราเห็นในมโนในจิต แบบ สุดยอดอะที่ว่าคือ เราก็อยากจะ เผยแพร่ความรู้สึกเนี่ยต่อไปให้กับคนที่เขาปฏิบัติถือศีล ให้เขาไม่ย่อท้อนะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ คือการรักษาศีลของคุณอ่ะ คุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามคุณจะอยู่ที่บ้านที่วัด หรือในสถานที่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยต่อให้มันไม่ได้เอื้ออำนวยแต่ถ้าจิตคุณนิ่งอ่ะ คุณก็สามารถที่จะเห็นสามารถที่จะสื่อ อะไรได้ อย่าย่อท้อตอนแรกเชอรี่ก็คิดแหละว่าเอ๊ะเราทำอย่างเงี้ยนะมันก็ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะนะในเรื่องของสมาธิในเรื่องของศีลนะมันไม่ขาดอยู่แล้วแหละอาจจะมีแบบว่ามีบ้างแวบนึงอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้ตัวแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เราสามารถไปสื่อได้เนี่ยถ้าคนดูหลายๆคลิปของเชอรี่อ่ะก็จะรู้ว่าเชอรี่ก็ มีอะไรเยอะแยะ สัมผัสอะไรได้เยอะแยะเกี่ยวกับพระเกจิ แล้วก็ สมัยก่อนก็จะมีเกี่ยวกับพวก พูดผีวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหลังๆมาเนี่ยก็เริ่มสัมผัสได้กับพระเกจิหลายๆองค์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนเนี้ยแล้วก็วันเนี้ยคือช่วงเช้าอ่ะ สัมผัสได้ถึงหลวงปู่สุข ก็อยากจะให้ทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สุขอะค่ะ ทำต่อไป แล้วก็ในเรื่องของการภาวนาพระคาถาต่างๆเนี่ยของท่านนะมะพะทะเนี่ยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ ตอนเนี้ยก็ รู้สึกแล้วถึงแม้ว่าเรา ไม่ได้ไปลองของไม่ได้ไปแบบเอ้ย ตีรันฟันแทงอะไรกับใครเขาไม่ได้มาตั้งว่าเอ้ยฉันเหนียวหรือยังอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกได้ว่า สิ่งที่เราสัมผัสได้นะคือท่านมาหาเรา ท่านมาสอนเรา เพราะว่าตอนช่วงเช้าเนี่ยเรามีสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็บอกเอาไว้ด้วยว่าขอให้ครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยคือขอปัญญา แอบพูดไว้นิดนึง ท่านก็ได้มาแล้วถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งเลย ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนที่กำลัง ถือศีลกำลังจะถือศีลหรือกำลังจะทำความดี หรือทำแล้วก็ตามขอให้ท่านจงมีกำลังใจในการทำต่อไปนะ วันนี้เชอรี่ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาก็จะมาบันทึกให้ฟังต่อไป เพราะว่าปัญญาพวกนี้ถ้าเราไม่บันทึกเอาไว้อะมันก็มีวันที่จะลืมไปเช่นกันนะคะ วันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยที่ดูคลิปนี้นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ